สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุตามระเบียบใหม่ ระเบียบใหม่ก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งระเบียบดังกล่าวมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะจ๊ะ กับหลายๆท่านก็ส่งวันเดือนปีเกิดเข้ามาให้ดูให้ว่าลงทะเบียนผู้สูงอายุได้แล้วหรือยัง บางท่านก็ลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้วนะคะ สอบถามมาว่าจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไปค่ะก็มีอยู่ท่านหนึ่ง ท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่สิบเกิดวันที่ สิบ ตุลาคม สองห้าศูนย์เก้า ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้แล้วหรือยังลงได้ในเดือนไหนค่ะ วันนี้ผอ.น้อยมีคำตอบให้เลยนะจ๊ะสำหรับท่านที่เกิดวันที่ สิบ ตุลาคม สองห้าศูนย์เก้า ท่านสามารถที่จะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ซึ่งเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นเดือนแรกของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงนั้นท่านจะอายุ ห้าสิบเก้า ปี ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อที่จะขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ท่านอายุครบ หกสิบ ปีในเดือนไหนเดือนถัดไปท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะค่ะ สิบ ตุลาคม สองห้าศูนย์เก้า ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ไม่ควรให้เกินเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพราะอะไร เพราะว่าผอ.น้อยเองไม่อยากให้เสียสิทธิ์แม้กระทั่งเดือนเดียว ท่านขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงไหนนะคะค่ะอายุครบ หกสิบ ปีในเดือนไหนเดือนถัดไปท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะค่ะ สิบ ตุลาคม สิบ ตุลาคม สองห้าศูนย์เก้า ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ไม่ควรให้เกินเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพราะลงแล้วแน่นอนเดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก็คือถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ ท่านอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ในวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพราะฉะนั้น เดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไป ซึ่งเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นเดือนที่อยู่ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ก็เป็นไปตามระเบียบนะคะ ตามที่ผอ.น้อยนำเรียนประชาสัมพันธ์กันในเบื้องต้นค่ะ สะดวกช่วงไหนท่านก็ไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ แต่ไม่ควรให้เกินเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะจ๊ะ ไปลงทะเบียนผู้สูงอายุที่ไหน ไปที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขตหน้าภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน เอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไปบัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบันหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคารเลือกเอาธนาคารใดธนาคารหนึ่งบัญชีใดบัญชีหนึ่งที่มีการเคลื่อนไหว ต้องเป็นบัญชีที่มีการเคลื่อนไหวนะจ๊ะถึงคราวที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกรมบัญชีกลางจะได้โอนเงินให้กับท่านโอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ได้สำเร็จค่ะ ก็ฝากไว้สำหรับที่ท่านที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุนะคะ บัญชีต้องมีการเคลื่อนไหวนะจ๊ะค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามา หรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนผู้สูงอายุลงไปแล้วจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนไหนปีพศไหนเป็นต้นไป ไม่ว่าจะเป็นการย้ายภูมิลำเนา ย้ายภูมิลำเนาอย่างไรสิทธิ์จะได้รับต่อเนื่องจากที่เดิมแล้วมาที่แห่งใหม่ใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลยทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยเองตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ